เดี๋ยวเช้านี้นะคะ ติ๋มจะมาเก็บใบหนานเฉาเหว่ยค่ะนี่นะคะ ใบหนานเฉาเหว่ยที่ปลูกไว้หน้าบ้านโอ้ยมันอ้วนมากสูงมากเลยไม่ได้ตัด สูงมาก หนานเฉาเหว่ยหรือป่าช้าเหงา หรือเขาเรียกบางคนเรียกทอมมาเลย์ค่ะ มันที่ช่วยลดเบาหวาน แต่ว่าถ้ากินเยอะไม่ได้นะคะ มันจะลดหวมหาบเยอะไป แต่กินติ๋มจะกินเป็นน้ำชาค่ะ เพราะว่าติ๋มมีกรรมพันธุ์เป็นเบาหวาน แล้วก็มันเริ่มปริ่มๆแล้วค่ะ จากผลการตรวจเลือดอะไร เดี๋ยวติ๋มจะ ปกติติ๋มจะกินเป็นน้ำชาตอนเช้าๆ วันละแก้วอะค่ะ ติ๋มจะมาเก็บนี่นะคะ อ้วนมากค่ะ ประมาณ ใส่สัก 3-4 ใบ เพราะใบไม่ได้แก่แต่มันอ้วน ใบมันจะใหญ่แล้วก็อ้วนมากค่ะ มาแช่น้ำร้อนก็กิน มันจะช่วย ควบคุมน้ำตาลไม่ให้สูงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอามาล้างก่อนนะคะ ล้างทีละใบ เพราะว่าบางทีมันมีแมลงอยู่เกาะอยู่ตัวเขียวๆค่ะ ล้างให้สะอาดก่อนค่ะ เก็บจากต้นสดๆนะคะ แล้วก็มาล้าง ล้างหน้าล้างหลังนะคะ ทีละใบค่ะ รสชาติจะขมๆค่ะ เพราะว่าปกติจะกินตลอดแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งหยุดกินแล้วมันจะแบบ อาการมาเลยค่ะ เพลียมากแล้วก็ฉี่เป็นฟอง เพลียทั้งวัน ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ พอกลับมาเริ่มกินใหม่อาการก็หายไป อาการเบาหวานเริ่มต้นน้องติ๋ม กินเป็นน้ำชามันไม่เยอะเกินนะคะ ล้างสะอาดนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาไปแช่ในแก้วธรรมดาง่ายๆ กินง่ายๆ ไม่ติ๋มไม่ได้ต้มค่ะ เพราะว่าติ๋มขี้เกียจค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะใบที่ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ติ๋มก็จะใหญ่มากเพราะมันอ้วนแต่ยังอ่อนอยู่ค่ะ ครึ่งนะคะ ลงไปในแก้วเลยจ้า ก็กดน้ำใส่ค่ะ น้ำร้อนจัดนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ปิดฝาตั้งไว้ เดี๋ยวมันจะขม กินง่ายค่ะ กินบ่อยก็ชิน กินไม่ต้องทุกวันก็ได้ค่ะอาทิตย์ละ 3-4 วัน แบบนี้แต่บางคนเขาก็เอาไปต้มนะคะ แต่ถ้าต้มมันก็จะออกมาเยอะความขมก็จะเยอะ แต่ถึงกินแบบนี้ก็อาการดีค่ะเบาหวานเบื้องต้นก็ไม่ต้องกินยา ปริมๆกรรมพันธุ์ค่ะ ปลูกไว้เลยค่ะ ขึ้นง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจากเราแช่ไว้พักนึงแล้วค่ะ มาดูกันค่ะนี่ค่ะ น้ำที่ได้ แล้วก็เอาใบนี้ออกนะคะ มันจะออกเหลืองๆนิดนึง ได้เป็นน้ำชา หนานเฉาเหว่ยนะคะ ป่าช้าเหงาหรือทอมมาเลย์นั่นเองค่ะ กินเป็นน้ำชาค่ะ วันละแก้ว แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะลดเยอะแล้วจะช็อกค่ะ ไม่ต้องกินทั้งใบนะคะ กินแค่เป็นน้ำแบบนี้ก็พอแล้วค่ะ ลองดูกันนะคะ น้ำหนานเฉาเหว่ยจ้า